เรื่องที่มีการระบุว่า มีการร้องเรียน ปปชครับ ว่ากฎหมาย ระเบียบทบไม่มีกฎหมายรองรับเกี่ยวกับบ้านพักนายกครับ
แล้วไง
บ้านพักนายก
นั่นสิแล้ว
ฮะคุณเรืองไกรไปร้องกรรมาธิการปปชฮะว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าอยู่ได้เพราะระเบียบทบฮะแต่ระเบียบดังกล่าวไม่มีกฎหมายรองรับครับแล้วก็การรับ
ไง
3,000 เนี่ยก็จะไปขัดกับกฎหมายปปชครับ
ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาร้องไป
แล้วเรื่องนี้ถือว่าจบไปหรือยังฮะไม่ต้องการร้องแบบนี้จะสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาได้อีกไหมฮะในชั้นกรรมาธิการ
เราจะบอกว่าจบแล้วเขาบอกว่าไม่จบเขาก็มีสิทธิ์จะร้องไปแล้วปปชจะรับหรือไม่ก็แล้วแต่ปปชก็ทำได้สองขยักขยักที่หนึ่งคือรับหรือไม่รับกับขยักที่สองคือรับแล้วก็พิจารณาในเนื้อหา ก็ เรียกให้การสืบพยานว่ากันไป
แต่นี่เขาร้องที่กรรมาธิการปปชที่สภานะครับ
อ๋อร้องกรรมาธิการ
ใช่ครับร้องกรรมาธิการ
ก็แล้วแต่เขาเราไม่ทราบ
แล้วขั้นตอนเขาเป็นยังไงต่อครับคณะกรรมาธิการมีอำนาจในการรับไหมครับ
ต้องถามทางกรรมาธิการไง
แต่เห็นคุณเสรีบอกว่าจะรับเรื่องไปแล้วครับ
นะก็ต้องถามทางกรรมาธิการไม่เป็นไร
อาจารย์คะเห็นว่าเรื่องนี้สามารถไปยื่นที่ปปชได้ไหมคะกรรมการปปช มันทำได้
ก็ไม่มีความเห็นฮะใครเห็นว่าทำได้ก็ไปทำก็แล้วกัน
แล้วการที่อ้างว่าระเบียบทบครับไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยฮะคือ ระเบียบตัวนี้มีกฎหมายรองรับไหมครับอาจารย์
มีฮะ ก็
เป็นกฎหมายอะไรครับ
ช่วยถามทบเขาเองดีกว่า
แต่มันมีการอ้างว่าไม่ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วยครับระเบียบตัวนี้จำเป็นต้องประกาศในราชกิจไหมครับ
ไม่จำเป็นนะฮะ เป็นระเบียบภายในของหน่วยงานเขา ออกมาตั้งแต่ปี 2548 ฉบับหนึ่ง 2548 นั้นดูสิใครเป็นผบ.ทบ.แล้วเขาก็มีอำนาจในการจัดสวัสดิการ ไอ้คำว่ามีกฎหมายรองรับนั้นน่ะบางเรื่องมันก็ไม่ต้องขัดกับกฎหมายก็ได้ไม่จำเป็นต้องรองรับโดยตรงแต่อยู่ในอำนาจ เหมือนอย่างหน่วยงานที่จะจัดสวัสดิการเนี่ย สวัสดิการนั้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นมันเกี่ยวกับคนข้างในเท่านั้นมันก็ไม่ต้องลงราชกิจจานุเบกษาสิ่งที่ลงราชกิจจานุเบกษาตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการก็คือ ระเบียบปฏิบัติที่มีผลต่อคนทั่วไป
แล้ว กฎกระทรวงไอ้กฎ
เหมือนอย่างสหเนี่ยสำนักเลขาครม.จะให้คนก็กู้หรืออะไรมันก็เป็นเรื่องภายในของเขา
มีคุณเรืองไกรเขาอ้างมาอีกครับว่าระเบียบทบตัวนี้ไม่เข้าข่ายข้อยกเว้นตามกฎหมายปปชครับ
ก็ไม่ทราบ
อาจารย์คะขอถามความวันนี้ที่เราประกาศพรบฉุกเฉินในเรื่องของการชุมนุมแล้วก็มีการเข้าออกนโยบาย เราจะใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยไม่ให้มีการชุมนุมได้ไหมคะที่ผ่านมา
ไอ้พระกำหนด นั้นได้เขียนไว้แล้ว ว่าในกรณีที่ มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็อาจจะออกข้อกำหนดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ได้ 7-8 เรื่อง ตามมาตรา 9 ซึ่งในเรื่องนี้เขาก็เคยออก ข้อกำหนดในระยะแรกๆห้ามชุมนุมจำได้ไหมฮะรถจูมาก็ผ่อนคลายลงลดจำนวนคนลงอะไรลงอะไรเพิ่มจำนวนคนขึ้นอะไร ก็ทำได้ก็ตอบว่าทำได้ แต่ไม่ได้ทำในเวลานี้
แสดงว่า
เพราะยังไม่เห็นความจำเป็น
สามารถประกาศมาห้ามชุมนุมได้ใช่ไหมฮะด้วยพรกที่มีอยู่ณตอนนี้
แล้วก็จะระบุพื้นที่ก็ได้ จะระบุพฤติกรรมของการชุมนุมก็ได้ ตั้งเงื่อนไขเงื่อนเวลาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ซึ่งดุลพินิจนายกอะ
ก็อย่างเช่น เมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยเขาก็เพิ่งบอกว่าเอาละ จำนวนคนขึ้นไปได้ถึง200 250อะไรอย่างเงี้ย ทำได้ฮะ ถามว่าทำได้ไหมก็ตอบว่าทำได้
แล้วล่าสุดมันมีเรื่องความเสี่ยงเรื่องร้านสถานบันเทิงนะคะตรงนี้ก็คือเราชี้นำ
จ้ะอันนี้เดี๋ยวขอให้สบควงเล็กนะฮะที่ท่านเลขาสมช.เป็นประธานท่านลองไปช่วยดู เมื่อวันซืนประชุมศูนย์สบสมั้งอะไรเนี่ยก็ได้สั่งการแล้วว่าให้ไปดูกรณีภาคเหนือว่าจะตีวงเฉพาะภาคเหนือยังไงหรือเปล่าหรือว่าจะลามมาถึงกรุงเทพจะทำยังไงให้เขาไปดูเอง
ที่ตรงนี้คือให้พิจารณาเรื่องสถานการณ์ จำกัดพื้นที่
ก็แล้วแต่ว่าจะให้ทำยังไง
ในหลักของข้อกฎหมายแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้เกิดโรคคนใดคนหนึ่งก่อนหรือว่าเราสามารถประกาศไว้ก่อนได้เลย
ไม่ต้อง เมื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว
ออกข้อบังคับได้เลย
ก็สามารถที่จะออกข้อกำหนด1 2 3 4 5 6 1ห้ามชุมนุม2ควบคุมสื่อ3เข้ายึดอายัด4 5 6 7เขามีบอกไว้หมดแต่บัดนี้เราไม่ได้ใช้เลยสักข้อเดียว
ซึ่งทั้งหมดอยู่ในอำนาจสบคที่จะพิจารณา
เสนอ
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 อำนาจเป็นของนายก
อ๋อ อาจารย์ครับขอย้อนกลับมาที่เรื่องบ้านพักนายกนิดหนึ่งนะในมุมของรัฐบาลถือว่าเมื่อมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วถือว่าเรื่องนี้สะเด็ดน้ำหรือยัง
อ้าวก็เมื่อเขาตัดสินแล้วคดีถึงที่สุดแล้วมีผลผูกมัดองค์กรทั้งปวงมันก็ต้องตอบว่าจบ ที่ใครที่เห็นว่าไม่จบจะไปร้องต่อก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไปร้องเอาแล้วเขาจะรับหรือไม่รับรับแล้วจะทำยังไงต่อก็แล้วแต่
ก็เป็นประเด็นใหม่ใช่ไหมไม่เอาเดิมก่อน
มันจะเดิมก็ได้ใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ
สุดท้ายแล้วเมื่อหากมีการรับไปแล้วเรื่องนี้ต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็แล้วแต่ละ
ไม่ว่าช่องทางไหน
อันนี้แหละคือสำคัญคือรับแล้วทำยังไงต่อ รับแล้ว ก็ต้องไปถามเขาอย่ามาถามผมเลยฮะถามผู้ที่รับเรื่องนะฮะ ว่าเมื่อรับแล้วสอบแล้วทีหลังแล้วจะทำยังไงต่อ จะรายงานสภาจะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือว่าจะส่งไปให้ปปช.หรือจะส่งศาล หรือจะทำยังไงก็แล้วแต่
แต่ของเราจบนะ
ก็เราเป็นผู้ต้องหาเราเป็นจำเลย เราจะบอกว่ายกฟ้องแล้วเราก็ยังบอกไม่จบโว้ย ก็คุณก็เป็นจำเลยที่แปลก แต่ถ้าโจทก์เขาบอกว่าเขาร้องว่าผิดแล้วศาลยกฟ้องบอกไม่ผิดโจทก์บอกไม่จบก็โจทก์ก็อุทธรณ์ได้ฎีกาได้แต่เมินคดีนี้มันไม่มีอุทธรณ์ฎีกา ทีนี้คุณไม่จบคุณจะไปยังไงก็ช่างคุณ แต่ ไม่ใช่ทางฝ่ายของ ผู้ถูกกล่าวหาหรอก
ครับ
อาจารย์ในทางกฎหมายอะค่ะ ถูกมองว่าหลายฝ่ายถูกมองว่าเอ้ยหลายฝ่ายมองว่าระเบียบ พบอะ มันสูงกว่ารัฐธรรมนูญ
คนละประเด็นกันนะผมได้ยินพูดกันไปแล้วล่ะอันนั้นสูงกว่าอันนั้นหนึ่งศาลก็ไม่เคยบอกว่าอะไรสูงกว่าอะไร ผมไม่ไปอธิบายแก้แล้วเหนื่อย ที่จริงคำตอบมันมีอยู่ชัดทั้งหมดอะถ้าคุณไปอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับเต็ม ก็เริ่มต้นเขาร้องว่าผิดตามมาตรา184วงเล็บ3และมาตรา184วงเล็บ3เนี่ยเขาเขียนว่ายังไง มาตรา184วงเล็บ3นี่คือรัฐธรรมนูญนะไม่ได้คือระเบียบ เขาก็บอกว่าไม่ให้รับเงินหรือสิทธิประโยชน์ใดๆจากหน่วยงานของรัฐ เป็นกรณีพิเศษขีดเส้นใต้คำว่ากรณีพิเศษ เว้นแต่จะเป็นการรับซึ่งหน่วยงานนั้นได้ปฏิบัติ ต่อบุคคลทั่วไป ในธุรกิจการงานปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นการรับอะไรที่ไม่ใช่พิเศษ ก็ตอบว่ารับได้ที่รับได้นั้นรับตามระเบียบแต่ระเบียบนั้น มาตรา184วงเล็บ3อนุญาตให้ออก เหมือนกับเรื่องการมีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมตามมาตรา44ซึ่งเป็นไปตามวรรคหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่ามีเสรีภาพ แต่การจำกัดเสรีภาพนั้นทำได้ในกรณี1 2 3 4 5ตามวรรคสอง เพราะฉะนั้นต่อมาเมื่อมีการออกพระราชบัญญัติมาจำกัดเสรีภาพพระราชบัญญัตินั้นออกตามมาตรา44วรรคสอง คุณจะบอกว่าพระราชบัญญัตินั้นใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญพูดอย่างนี้ได้ไหม ตอบว่าไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญให้อำนาจเขาไปออกเอง ทีนี้มาถึงกรณีอยู่บ้าน มาตรา184วงเล็บ3เขาก็บอกว่า ไม่รับเงินไม่รับสิทธิประโยชน์จากส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ เป็นกรณีพิเศษ เพราะจะอะไรคือกรณีพิเศษมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ ไปดูเป็นเรื่องๆไป เมื่อมีการออกระเบียบมา ให้สามารถทำได้มันก็ไม่ใช่กรณีพิเศษเป็นกรณีบุคคลทั่วไปผมตั้งคำถามถามมา 3-4 วันก่อนเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยคุณลองคิดอย่างเงี้ย ถามว่า สมมติว่า คนคนหนึ่งเป็นข้าราชการต่อมาออกแล้วมาเป็นรัฐมนตรี สมัยเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยเขาก็สามารถรับเงินค่ารักษาพยาบาลได้ ใช่ไหมฮะ ถามต่อไปว่าเมื่อมาเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีนะเบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้แต่เพราะเขาใช้สิทธิ์ของข้าราชการบำนาญ ไปเบิกค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเบิกได้ไหม คำถามที่สองที่บอกว่าไม่ให้รับเงินเนี่ยเขาไม่ได้บอกไม่ให้รับโดยเด็ดขาด 3,000 4,000 ก็ช่างคงต้องถามมั้งว่า ขณะนี้ คนเป็นรัฐมนตรี คนเป็นนายกรับเงินเดือนหรือเปล่า คุณว่ารับหรือเปล่า เป็นแสนด้วยเกิน 3,000 ด้วยแล้วทำไมรับได้ ก็ได้บอกห้ามรับไง ทำไมรับได้ ทำไมนายกใช้รถประจำตำแหน่งได้ แล้วถ้าบอกว่าอยู่บ้านพิษณุโลกเนี่ยทำไมไม่ไปอยู่บ้านพิษณุโลก ถามว่าถ้าเกิดย้ายเข้าไปอยู่บ้านพิษณุโลกทำไมถึงอยู่บ้านพิษณุโลกได้ ก็เป็นการรับสิทธิประโยชน์จาก ส่วนราชการไม่ใช่หรือ คำตอบว่าใช่แต่ไม่ได้เป็นกรณีพิเศษ เพราะใครที่เป็นนายกเขาก็ให้อยู่ทุกคน ใครที่ทำงานเป็นรัฐมนตรีเขาก็ได้เงินเดือนทุกคน ก็ใช่ก็เหมือนกันไง ทีนี้ถ้าบอกว่าอ้าวแต่ถ้าหากว่าอยู่บ้านในฐานะที่เป็นนายกเช่นบ้านพิษณุโลกไม่เป็นไรไปอยู่บ้านทหารน่ะอยู่ไม่ได้ เพราะว่านายกคนอื่นไม่มีสิทธิ์จะอยู่บ้านทหารแต่อันนั้น มันก็จะมาเหมือนกับเรื่องเบิกค่ารักษาพยาบาลเมื่อกี้เนี่ย หรือที่ผมถามวันซืนเนี่ย ว่าคนที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรอกเคยบินบ่อยกับการบินไทยซึ่งเรื่องนี้เกิดเรื่องมาแล้วนะ เคยบินบ่อยกับการบินไทยแล้วก็สะสม mileage Royal Orchid Plus อยู่มาก็มาเป็นรัฐมนตรี ถึงเวลาจะไปไหนเป็นส่วนตัว ถามว่าไปขอขึ้นตั๋ว Royal Orchid จากการบินไทยได้ไหม ได้แต่เขาไม่ได้ขึ้นในฐานะนายกนะ แต่เขามีสิทธิ์จะขึ้นใช่ไหมล่ะ แล้วอันนั้นการบินไทยก็ไม่ได้ให้ เป็นกรณีพิเศษใครที่เป็นเช่นนี้การบินไทยก็ให้หมดทุกคน ก็เหมือนกับระเบียบกองทัพบก ใครที่เป็นอดีตผบ.ทบ.และยังทำคุณประโยชน์อยู่เขาก็ให้ทุกคน ก็เหมือนกับที่ให้พลเอกเปรมอยู่บ้านพักสีเสา เคยให้อดีตผบ.ทบ.จำไม่ได้ว่าใครบ้างอย่าไปเอ่ยถึงเลยอยู่บ้านพักเกษโกมลสมัยก่อนที่จะรื้อเอามาทำอะไรกันเนี่ย ก็อย่างนี้ก็เป็นต้น คือถ้าจะพูดต่อไปอีกนิดนึงก็พูดอย่างนี้เราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นข้าราชการหรือเราเป็นชาวบ้านเนี่ยเราชินกับคำว่าบ้านหลวง ข้าราชการพลเรือนก็ชินกับคำว่าบ้านหลวงผมเองผมไม่เคยอยู่บ้านหลวงเพราะผมไม่เคยรับราชการต่างจังหวัดใครที่รับราชการต่างจังหวัดก็จะอยู่บ้านหลวงถ้าไม่มีบ้านหลวงให้ก็มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน คำว่าบ้านหลวงในกระทรวงทั้งหลายนั้นคือบ้านที่ หลวงจัดให้ แล้วคุณมีสิทธิ์อยู่เฉพาะเมื่อคุณดำรงตำแหน่ง เมื่อพ้นตำแหน่งคุณต้องออก อย่างเช่นคนไปเป็นอาจารย์มหาราชภัฏเขาก็มีบ้านพักให้ ตอนหลังเกษียณแล้วยังไม่ยอมออกมันก็เป็นที่มาของการต่ออายุ180วัน นั่นคือบ้านหลวง แต่ในกรณีของทหารนั้นน่ะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า คำว่าบ้านหลวงในความหมายของทหารนั้นน่ะเขามีความหมายถึงบ้านสองประเภท และไม่ใช่เพิ่งจะมามีความหมายเมื่อตอนที่พลเอกประยุทธ์ถูกฟ้อง เขามีความหมายมาตั้งแต่ปีก่อนปี 2448 ตอนนั้นใครเป็นผบ.ทบ.ก่อนคุณสนธิบุญยรัตน์กลินอีก ใครก็ตามเนี่ยระเบียบมันมีอยู่ ซึ่ง บ้านหลวงในความหมายของทหารมีสองประเภทคือ1บ้านพัก กับ2ก็คือบ้านรับรองหรือบ้านพักรับรอง บ้านพักนั้นคนที่ดูแลคือกรมสวัสดิการทหารบก แล้วก็มีสิทธิ์ให้ข้าราชการเขาอยู่ได้ ออกค่าน้ำค่าไฟเองพ้นตำแหน่งต้องย้ายออก ส่วนบ้านพักรับรองซึ่งไม่มีที่ไหนบอกว่าให้อยู่3วัน7วันเท่านั้นห้ามอยู่นานขึ้นชื่อว่าบ้านพักรับรองเมื่อเรียกว่ารับรองมันก็รับรองละ ก็คล้ายๆกับที่เรามาเรียกว่าบ้านประจำตำแหน่ง ไม่อยู่ในอำนาจของกรมสวัสดิการทหารบกแต่อยู่ในอำนาจของคนคนเดียวที่จะอนุญาตได้ คือผบ.ทบ.เท่านั้น แล้วก็ต้องให้แก่บุคคลดังต่อไปนี้คือ1เป็นผบ.ทบ.หรืออดีตผบ.ทบ.บวกกับ2ยังคงทำคุณงามความดีให้แก่กองทัพบก ถ้าเป็นผบ.ทบ.และเป็นอดีตคือเกษียณแล้วก็ไม่ได้ทำคุณงามความดี เขาก็ไม่ให้อยู่ ถ้าให้อยู่ใครเป็นคนมีสิทธิ์อนุญาตตอบว่าผบ.ทบ.เมื่ออนุญาตแล้วมันก็เป็นบ้านพักรับรองและอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้แล้วมันมีระเบียบรองรับมาตั้งแต่ แรกเริ่มเดิมทีก่อนจะมีการฟ้องแล้วว่าในกรณีเช่นนี้ก็จะจัด สิทธิประโยชน์ ค่าน้ำค่าไฟยาม แล้วก็สิ่งอื่นๆให้ เท่านั้น เข้าใจแล้วก็ไปได้
นี่คือเหตุผลที่อาจารย์ไม่เคยพูดมาก่อนตอนที่ศาลไม่ออกมา รายละเอียดพวกนี้
ก็ขี้เกียจพูด
อาจารย์
อาจารย์ อันนี้เราก็ สงสัยนิดนึงพรกวันนี้กับพรบ
พรก
พระราชกำหนดในวันนี้เนี่ยไม่ต้อง พรกวันนี้กับพรบ การชุมนุม แตกต่างกันยังไงคะต้องยึดอะไรเป็นหลัก
เมื่อมีการประกาศใช้พระราชกำหนดและประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและกำหนดมาตรการห้ามชุมนุม พระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะจะไม่นำมาใช้
อืม แล้ววันนี้
แต่ขณะนี้เขาประกาศฉุกเฉินแต่เขาไม่ได้ห้ามชุมนุมไอ้พระราชบัญญัติการชุมนุมก็เลยต้องเอามาใช้
อ๋อ
คือสรุปก็คือว่าคุณจะมีการชุมนุมหรือห้ามชุมนุมตามพรบสองฉบับพร้อมกันไม่ได้ ใช้ได้ทีละอย่าง
ตอนแรกหนูก็เข้าใจว่าต้องใช้พรกอย่างเดียวเพราะมันใหญ่กว่า
ก็จริงนะแต่ว่ามันต้องเขียนออกข้อกำหนดห้ามชุมนุมเอาไว้ก่อนมันถึงจะมาแทน
อ๋อ
มันก็จะใช่
เพราะว่าข้องใจสงสัยว่าทำไม จับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยอัยการไม่ส่งฟ้องสักทีในเรื่องของผู้ชุมนุมที่มีการก้าวล่วงแล้วก็โดนมาตรา112โดนรุมเนี่ยทำไม เอาเป็นความรู้
นะ
เอาเป็นความรู้
จับแล้วปล่อยอัยการเขาไม่ได้ศาลเป็นคนปล่อย
ก็งงไงว่าทำไม มันไม่คืบอ่ะ มันมีอยู่แค่ตรงนี้
ก็เขาพยายามผ่อนปรนนะ ปล่อยไปแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป แล้วก็ใช้ทั้งนิติศาสตร์รัฐศาสตร์
รับราชการ
ไม่เคย
คือเป็นข้าราชการกรุงเทพ
คนเมือง
เป็นคนต่างจังหวัดแต่ว่ามาเป็นอาจารย์มันก็รับราชการอย่างนี้ไง อยู่จุฬาอยู่ธรรมศาสตร์มันไม่มีสาขา ร้อยเอ็ดอะไร
ตอนนั้นการเข้าทำเนียบตอนนั้นก็เป็นโฆษกของนายกวิษณุ
ไม่ใช่เข้ามาเป็นรองเลขาครม.
ตอนนั้นก็ที่เป็นโฆษก
แล้วก็อยู่ๆมาเขาให้ควบตำแหน่ง โฆษก
โฆษก
อ๋อคือควบเฉยๆไม่ใช่
ควบ
เมื่อไหร่จะมานั่งเล่าเรื่องบ้านเพนกวินฟัง
โอ้วันหลังเล่ากันเล่า
แล้วอาจารย์นอนตอนไหน
นะ
เอา
ที่อาจารย์นอน
นอนแต่ไม่ค้างคืนนอน
ขอก่อนปีใหม่นะ
โอ้สมัยนั้น
หมดเวลาแล้ว
นายกชวนเป็นนายกแล้ว วันที่ท่านไปยุบสภา ท่านก็ตามผมมา3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมอยู่บ้านบอกคืนนี้นอนนี่ ท่านนอนนี่บอกคืนนี้นอนนี่ ไม่เสีย มายุบสภา ตอนเช้าจะได้เข้าไปถวายกัน
ก่อนปีใหม่นะอาจารย์
ยินดีจะไปชวน
ค่ะ